สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพุธที่ สิบแปด นะครับสำหรับจีนเมื่อเช้ายังซีมงเท่งอยู่นะครับ เออ จีนนี้เป็นอะไรเนี่ย มาแต่ตัวรองหนึ่ง ลุ้นกันต่อบ่ายครับลุ้นกันต่อบ่าย บ่ายยังดูเปิดไม่ทันอีก ไม่รู้เป็นอะไรแล้วหลังดูเปิดไม่ทัน ผมก็เลยคิดจากตัวปิดเช้าครับ เมื่อวานเด่นศูนย์มานะครับ วิ่งบนล่างศูนย์รอดครับ คือถ้าอยากตามจริงๆตอนนี้คือวิ่งบนล่างก่อนเนาะ บ่ายนี้ผมคิดจากตัวปิดเช้านะครับ เมื่อเช้า สองห้าหนึ่งหกห้า สองห้าหนึ่งหกห้า บ่ายนี้ชอบหกครับ ขาหลุดขาวิ่งจัดหกครับ ขาหลุดขาวิ่งจัดหกเนาะ ฝากไว้นะครับ ถ้าชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับดูให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับ จีนบ่ายเด่นสุดหกนะครับ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ อ่าอย่าลืมบอกไปครับ จับที่ลบนะครับ ถ้าขึ้นบวกเบาๆนะครับ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ห้าหก หกศูนย์ อ่า นี่ซ้ำนะ หกศูนย์ศูนย์หก ซ้ำแล้วนะครับ แล้วก็หกหก ห้าศูนย์ครับ ดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ลองดูดีๆครับ มันเป็นเบิ้ลสองหาง แล้วก็ซ้ำกันที่ หกศูนย์ศูนย์หก นะครับ รวมแล้วก็หกหางเหมือนเดิมครับ ร้อยมาศูนย์ครับ ศูนย์อาจจะสลับ อาจจะสลับบนล่างได้ ร้อยมาศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ห้าหก ศูนย์หกหก ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วตองศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ นอกจีนบ่ายได้ประมาณนี้ครับ ในเมื่อ <laughs> เจาะยังไม่มา ก็ ลูดยังไม่มาวิ่งบนรุ่นล่างไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะตามนะครับ ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับท่านเนาะ ใครตามแล้วขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ แต่ยังไงก็ยังไงก็ ไม่เดิน <laughs> ตามที่เดินนะครับ ไม่เดินไม่ต้องตามนะครับ แต่เข้ามารับชมรับฟังก่อนเนาะ ก็ยังไงถ้าตามแล้วขอให้เฮงๆรวยๆครับ แล้วเจอกันทีในหุ้นบ่ายหางเสียงครับ สวัสดีครับผม